ลูกสาวลูกชายและลูกสะใภ้ทั้งสามคนนี้ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้หลังเจอหน้าพ่อเป็นครั้งแรกในรอบสามเดือน พวกเขาบอกว่าพ่อเดินทางไปทำงานในเรือประมงที่ประเทศมาเลเซีย ในช่วงที่มีการระบาดหนักของโควิด สิบเก้า พ่อของเขาขาดการติดต่อไปเป็นบางช่วง ทำให้คนในครอบครัวค่อนข้างกังวล แต่หลังจากไต้กงเรือติดต่อมาบอกว่าพ่อเดินทางกลับมาถึงไทยแล้ว จึงรีบเดินทางมาเยี่ยม และยินดีที่จะอดทนรออีกเพียง สิบสี่ วัน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนอื่นๆในชุมชน
พูดไม่ออกว่ามันยังไงบอกไม่ถูกมันคิดถึงมากอะค่ะ มันบอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูก คือว่าอยากให้แกกลับบ้าน
รอได้ไหมคะอีกสิบวัน
รอได้ค่ะอุตส่าห์รอ กลับมาแล้ว
รอได้ค่ะมันอุตส่าห์รอแกอยู่ที่นู่นสามเดือนดีกว่าแกอยู่ที่นู่นแกอยู่ที่นี่ก็คือยังเห็นหน้ากันอยู่แต่แกอยู่ที่นู่นคือเราไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
ก็คือกักตัวเราก็จะได้สบายใจด้วยเพื่อนบ้านจะได้
ใช่
ใช่ค่ะ
สบายใจ
คนไทยในมาเลเซียที่เดินทางกลับเข้าประเทศหลังวันที่ สิบแปด เมษายน จะถูกส่งตัวเข้ามายังศูนย์เฝ้าสังเกตอาการ สิบสี่ วัน ที่แต่ละท้องถิ่นจัดเตรียมไว้ ที่นี่เป็นศูนย์เฝ้าสังเกตอาการของเทศบาลตำบลคลองขุด ซึ่ง ห้า วันหลังเปิดด่าน มีคนเข้ามาพักแล้วจำนวน สิบเจ็ด คน ห้องเรียนหนึ่งห้องแบ่งให้พักได้ สี่ คน กำหนดระยะห่างชัดเจน มีพื้นที่ด้านนอกให้สำหรับนั่งผ่อนคลาย แต่หากมีการจับกลุ่มคุยกันในระยะใกล้ชิด ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประกาศเตือน
เปิดโอกาสพื้นที่ให้มีพื้นที่สำหรับรีแลกซ์ไว้สำหรับผู้ถูกกักเพราะฉะนั้น นอกจากที่เขาจะต้องอยู่เฉพาะในห้องเขามีโอกาสที่ได้ไปอยู่นอกห้องแต่การมาอยู่นอกห้องของเขานะครับบางทีเขา ได้มาพูดคุยกันแล้วก็ลืมตัวนะครับลืมตัวแล้วก็อาจจะมาอยู่ใกล้กันถ้าเกิดเราเห็นไปจากพื้นที่ตรงนี้ครับมองเข้าไปเห็นเราก็จะใช้โทรโข่งเพื่อที่จะ ส่งเสียงเตือนนะครับส่งเสียงเตือนให้เขา กำหนดระยะห่าง
ก่อนหน้าที่จะได้พื้นที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านท่าจีน เป็นศูนย์เฝ้าสังเกตอาการผู้กลับจากพื้นที่เสี่ยง ปลัดเทศบาลตำบลคลองขุดบอกว่ามีคนในพื้นที่ออกมาประท้วงถึงสองรอบ แต่ด้วยการมีระบบจัดการที่ชัดเจน มีการจัดทีมเฝ้าระวัง และเปิดโอกาสให้อาสาสมัครชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ก็ทำให้สามารถลดแรงต้านลงได้
ครูของโรงเรียนเนี่ยครับไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะครับผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ใช้อสมทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ ในส่วนของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านกรรมการชุมชนนะครับได้นำข้อเสนอเสนอแนะ ซึ่งการเสนอแนะเนี่ยครับเช่นการจัดทำแผนอะไรต่างๆนะครับเช่นแผนในการดูแลพี่น้อง ในการกำจัดเชื้อโรค
สำหรับคนไทยในมาเลเซียที่เดินทางกลับเข้าประเทศบริเวณจุดผ่านแดนวังประจันและจุดผ่านแดนตำมะลังสองด่านของจังหวัดสตูลส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่จังหวัดสตูลซึ่งจะถูกกระจายไปอยู่ในศูนย์เฝ้าสังเกตอาการของแต่ละท้องถิ่น โดยส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน